วันนี้มีโอกาส ทหารเปลี่ยนเวรในพระบรมมหาราชวังนะคะ สวยงามมีระเบียบ พระอาทิตย์ทรงกฎเลย เราก็ มาดูหาบรมมหาราชวัง อ่ามาพระบรมมหาราชวังนะคะ เอ่อ อ่า อ่ะ มาถ่ายจนอ้อยอยู่อ่ะ ถ่ายแล้วเออ ป้าถ่ายคลิปแล้วอ่า นี่เราก็จะเดินกับแม่เลี้ยงนะคะ เดินไปถ่ายคลิปนะกลัวเป็นคลิปเอ่อเราก็ จะมาไหว้
แล้วทำไมมี
หลวงพ่อดำ
หลวงพ่อดำมีเหรอ
หลวงพ่อดำหลวงพ่อดำอยู่ตรงไหนคะ
นู่น
อ๋ออ๋อหลวงพ่อดำ
นู่นเลยก็เรียก
แล้ว เออ
เออไกด์พาไป
เออ
นั่น
แนะนำแนะนำแนะนำ
อันนี้ก็อาจารย์ปางมณีนะคะดรมาอันนี้คือไกด์ที่เรือลำนี้เรามีคนไทยอยู่สี่คนนะ
หลวงปู่ทองก็อายุสามร้อยสิบสองปีจากจังหวัด ค่ะ
วี ไอพีค่ะ
คะ ค่ะ วีไอ พี นี่อาจารย์อ้อยนะคะ
โคราชบ้านเองเด้อ
เพื่อนคนไทยด้วยกัน
เดี๋ยวก่อนโคราชบ้านเองเด้อ
เออ
นี่น้ำเฮาน้ำเฮา
My whole go sha la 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 la
ลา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 
One two three My whole go sha la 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 ปะปะปะเออ
ลาลา
ปะปะ
ไป let's go
เดินทางกันเนาะ กลับบ้าน ส่ง
เรามีความสุขมากเลยนะ มานั่งเรือกันวันเนี้ย แล้วได้ Nice to meet you, my friend.
カチャカチャカチャ。
<laughs> Okay, another one, another one, yeah. I remember because you in the no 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 <laughs> yeah yeah.
お父さん、お母さん。
ใช่นะใช่ใช่ใช่
何が
เออใช่
好了นะ两个，好了，回家回家。
<laughs>
เดินได้
คุณฟางร้อนไหมคะ ร้อน ร้อนค่ะ แต่อยู่กับเรือไม่เป็นไรนะคะ โอเคค่ะ